อาการปัสสาวะเล็ดก่อนวัยอันควรเกิดจากอะไร ข้อแรกเลยนะคะ คนที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง อย่างเช่นโรคของเอ่อเบาหวานเรื้อรัง โรคอ้วน เรื่องโรคของความดันในช่องท้องที่มากขึ้นผิดปกติ อย่างเช่นโรคของปอดเรื้อรังนะคะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของโรคประจำตัวที่จะทำให้มีอาการไอจามปัสสาวะเล็ดได้ก่อนถึงวัยอันควร ส่วนสาเหตุที่สองนะคะ อันนี้เป็นสาเหตุที่เจอบ่อยนะคะ ก็คือมีภาวะเรื่องการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย อย่างเช่น การตั้งครรภ์ การคลอดบุตรนะคะ ก็จะทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้มีอาการไอจามปัสสาวะเล็ดก่อนวัยอันควรได้นะคะ ก็ถ้าใครเคยมีอาการไอจามปัสสาวะเล็ดแล้ว แล้วต้องการรู้สาเหตุ รวมถึงต้องการการรักษา ลองมาปรึกษาหมอ อี คิว ได้นะคะ หมอจะซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็แนะนำด้วยว่าทำยังไงถึงจะทำให้อาการปัสสาวะเล็ดดีขึ้น ลองเข้ามาปรึกษาดูค่ะ